สวัสดีนะทุกคน
เราใช้เครื่องอะไรๆอะ
ไลฟ์ยังไลฟ์มันไลฟ์หรือยังแค่นั้นแหละ
ไลแล้ว
โอเคไลฟ์แล้วก็คือไลฟ์แล้ว ทีนี้ เราจะออกไปเดินเล่นนะครับทุกคน สวัสดีนะทุกคน
เดินเล่นแบบ
อุณหภูมิเท่าไหร่
44 นาทีนะคะทุกคน
อุณหภูมิเท่าไหร่หนูข้างนอก
20กว่าองศา
มา20กว่าองศานะ
26
เดี๋ยวเราออกไปเดินเล่นนะ
26องศานะคะทุกคน
แต่ว่า เราออกไปเดินเล่นครั้งนี้นะครับ กติกาเราคือเรา วันนี้เราจะ เปิดเสียงก่อน ไหนวะ
หนูได้ไมค์ยังนี่ ยัง
ก็ติดไว้ตรงนั้นเลยไหม ข้างหน้าเลย นี่
โอเค
แต่ถ้าจะติดอีกตัวมันยังไม่ control มันยังไม่ connect เลย เดี๋ยว connect มาอีกตัวก่อนแป๊บเดียว ทีหนึ่ง confirm มาแล้วหนึ่งตัว เหลืออีกตัวหนึ่ง ลูกเอา ไอ้ที่เราใส่เมื่อกี้ให้พ่อทีดิ มันไม่ prepare ตัวนี้ไม่รู้ทำไมวะ มันลิงก์ไม่ได้ไงวะ ตัวหนึ่งมันลิงก์ไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้น
ใส่
งั้นก็ใช้ไมค์ตัวเดียวก็ได้เอาตัวนี้ใส่ผูกไว้เหมือนเดิม เอาออกให้พ่อหยิบง่ายๆได้ไหมด้านข้างมีข้างไหนใส่ได้ไหม power bank ใส่ข้างใน power bank ไว้ฉุกเฉิน power bank อันนู้นมันเสื่อม เอาไว้ฉุกเฉินอันนึงแล้วก็
ไม่บอก
โอเค เอาละได้ยินไหมได้ยินชัดนะ
ได้ยิน อ่า
ไป ไป โอเคนะเดี๋ยวเราจะออกไปเดินเดินเล่นกันนะครับแต่
แต่เราออก ซ้าย
ผมว่าข้างนอกร้อนแน่เลย
เอ้ยเราออกขวา
วันนี้กติกาคือเราจะไม่จ่ายตังค์นะ ถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆนะก็คือวันนี้เรา ประมาณไม่งบไม่เกิน 3,000 วันนี้เอาเฟียสพูดภาษาอังกฤษ
งบไม่เกิน1,000ก็พอละ
งบไม่เกิน1,000เอาเฟียสพูดไม่
So today we are going to
เกินอยู่แล้วพอกินข้าวมื้อนึงก็พันแล้ว
ใช่ ไม่หมายถึงว่าเดินออกไป
อ๋อโอเคอ่ะ
จ่ายตังค์อ่ะ
โอเค
Okay, so we're going outside 44 minutes. So we're gonna walk like around the Barcelona and we are going to this place, guys. I don't know how to call it because like
ไม่เป็นไรเราไม่โชว์ก็ได้
Sagrada Familia Church. It's like the building
อาจจะไม่ถึง
อาจจะไม่ถึงแต่ว่าเราจะเดินเล่นนะคะทุกคน
เรื่องสาระสำคัญยังไม่พูดเลย
ฮะ
ตัง
Where we will pay only 1,000 baht, not more than that, because we don't have to pay more money.
โอเค go เอานะ
ลืมอะไรเปล่าลืม
แล้วก็ไปนะฮะเดี๋ยวเรา ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ไป วันนี้เราจะใช้เงินให้แบบ คือน้อยที่สุดนะ เพราะว่าเราไม่ได้มาภารกิจเพื่อจะ ระวังโจรในฝูงชน โอ้ระวังจนตัวสั่นหมดแล้วเนี่ย <laughs> เลี้ยวทางไหนเฟียส
พอนะ
หลายๆคนก็หวังดีนะอยากให้ระแวดระวังนะ
ทางนี้ถูกแล้วไป ทุกคนแค่ออกมาก็สวยแล้วอะ บ้า
ไม่ต้องจบแล้วไลฟ์ใหม่ลูกเชื่อพ่อที่ลูกจบให้พ่อทีดิ พ่อใช้ไปตามโปร